สวัสดีกัลยาณมิตรท่านผู้ฟังที่รักในธรรมะและพลังแห่งความดีทุกท่าน เคยสังเกตไหมครับว่า ในชีวิตของคนเรานั้น บางครั้งโชคดีเหมือนฟ้าประทาน บางครั้งเหนื่อยแทบตาย เงินก็ไม่พอใช้ บางคนค้าขายกำไรดีทุกวัน บางคนขยันเท่าไหร่ ชีวิตกลับเหมือนวิ่งอยู่กับที่ เคยมีคำถามไหมครับว่าทำไม บางคนมีพลังดึงดูดเงินทอง บางคนถึงเรียกโชคลาภเข้าหาตัวได้เสมอ หนึ่งในคำตอบนั้นไม่ใช่แค่เรื่องการทำงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่คือพลังแห่งความเชื่อ และพลังศรัทธาที่ฝังอยู่ในจิตใจของเขาเหล่านั้น ความเชื่อก่อให้เกิดแรงดึงดูด ศรัทธาสร้างพลังใจ และเมื่อพลังใจเข้มแข็ง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องธรรมะสร้างสุข วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับสิ่งที่ควรพกไว้ในกระเป๋าสตางค์ที่เชื่อกันว่าจะช่วยเสริมพลังบวก พลังแห่งโชคลาภ ดึงดูดเงินทอง เรียกทรัพย์ให้เข้ามาไม่ขาดสาย จะมีอะไรบ้างนั้น มารับฟังกันอย่างมีสติและเปิดใจนะครับ และนี่คือเคล็ดลับดึงดูดพลังแห่งความร่ำรวย ด้วยการพกสิ่งดีๆไว้ในกระเป๋าสตางค์ สิ่งเล็กๆที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ตลอดไป เพราะเมื่อใจเราเชื่อ และมือเราลงมือทำ ความโชคดีและความมั่งคั่ง ก็พร้อมจะหลั่งไหลเข้ามาไม่หยุด หากท่านรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจนี้ให้กับคนที่คุณรัก และกดติดตามช่องธรรมะสร้างสุข เพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆ เคล็ดลับชีวิต และพลังศรัทธาที่จะช่วยเติมเต็มทุกวันของคุณ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ แม้แค่กระดาษใบเดียวก็กลายเป็นของขลัง ข้าวสารไม่กี่เมล็ด ก็กลายเป็นขุมทรัพย์แห่งโชคลาภ ผู้มีศรัทธาจะไม่พกของมงคลด้วยความกลัว แต่จะพกด้วยจิตแห่งความรัก ความเคารพ และความมั่นใจว่า จะใช้เงินอย่างมีสติ จะหาเงินด้วยความขยัน และจะรักษาเงินด้วยความซื่อสัตย์ จงระลึกไว้ว่า พลังของสิ่งที่เราพกไม่ได้อยู่ที่วัตถุ แต่อยู่ที่จิตของเราที่ให้ความหมายกับมัน หากเราพกสิ่งดีและจิตดีไว้ในตัว สิ่งดีๆก็จะวิ่งเข้ามาหาเรา เหมือนแม่น้ำที่ไหลมารวมกัน และทุกครั้งที่เปิดกระเป๋าสตางค์ออก อย่าลืมขอบคุณเงินและยิ้มให้โชคดี เพราะศรัทธาที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การพกของมงคล แต่คือรู้สึกว่าเราคู่ควรกับความร่ำรวย และพร้อมใช้ความมั่งคั่งไปในทางที่ดีงาม ขอให้ทุกท่านพกไว้ไม่ใช่แค่สิ่งของ แต่พกจิตใจดีๆ พกความศรัทธา และพกความหวังดีให้กับตนเองและผู้อื่น แล้วพลังจักรวาลจะเปิดทางให้คุณร่ำรวย มั่งคั่ง และโชคดีไม่ขาดสาย ทำไมกระเป๋าสตางค์ถึงสำคัญ กระเป๋าสตางค์เปรียบได้กับบ้านของเงิน ถ้าเราปฏิบัติกับเงินอย่างดี มีความเคารพ รู้คุณ และรักษากระเป๋าให้สะอาดเป็นระเบียบ ก็เหมือนเราจัดบ้านให้ดี เงินก็จะรักเรา และอยากอยู่กับเราไปนานๆ แต่ถ้าใครกระเป๋าเก่า ขาด ยับยุยี่ หรือมีบิลหนี้สินยัดเต็ม นั่นเท่ากับคุณกำลังส่งพลังงานลบออกไปว่า ฉันไม่มี ฉันขัดสน เงินจึงจะหนีหายไปเรื่อยๆ ของเล็กๆเหล่านี้บางคนอาจมองข้าม แต่คนที่มีศรัทธากลับรู้ว่ามันคือตัวแทนของพลังแห่งโชคลาภ เป็นเครื่องเตือนใจให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ รู้คุณ และเปิดรับพลังแห่งความมั่งคั่ง กระเป๋าสตางค์ไม่ใช่แค่ของใช้ แต่คือบ้านของเงิน ท่านผู้ฟังครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราอาศัยอยู่ในบ้านที่รก แตก ขาด เก่า เหม็นอับ เราก็คงไม่รู้สึกอยากอยู่ หรืออยากกลับบ้าน เงินเองก็เช่นกันครับ หากกระเป๋าสตางค์ของเราเก่า โทรม ขาด ใส่บิลหนี้สินเต็มไปหมด ไม่มีระเบียบ พลังของเงินก็จะอ่อนแรง และไม่อยากอยู่กับเรา แต่ถ้ากระเป๋าของเรา
สะอาดเรียบร้อย มีของมงคล มีพลังดี เหมือนบ้านที่อบอุ่น เงินก็จะไหลมาไม่ขาดสาย ความเชื่อโบราณกล่าวไว้ บ้านสะอาด เรียกแขกดี กระเป๋าสตางค์ดี เรียกทรัพย์ ดังนั้น กระเป๋าสตางค์ไม่ใช่ของใช้ที่เลือกแค่ตามแฟชั่น แต่ควรเลือกด้วยความเคารพ และตั้งใจให้เป็นบ้านแห่งพลังเงินทอง พกอะไรไว้ในกระเป๋าสตางค์ดี ต่อไปนี้คือ 9 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือของมงคล ที่หากพกไว้ในกระเป๋าสตางค์ จะช่วยเปิดกระแสโชคลาภ ดึงดูดพลังแห่งความมั่งคั่งเข้ามาสู่ชีวิต 1. รูปพระ หรือพระเครื่ององค์เล็ก พกไว้เสมือนเป็นสิ่งคุ้มครอง ไม่ใช่แค่ป้องกันภัยเท่านั้น แต่ยังเสริมเมตตามหานิยม โดยเฉพาะหลวงปู่ทวด เชื่อกันว่าเหยียบน้ำทะเลจืดและเงินไม่ขาดมือ หรือหลวงพ่อรวยก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่พุทธทุนโดดเด่นในด้านการเงิน 2. ธนบัตรเรียกทรัพย์ จะเป็นมงคลเช่น เลขลงท้ายด้วย 9 8 หรือ 5 เก็บไว้ในช่องพิเศษ ห้ามใช้เด็ดขาด เหมือนเป็นแม่เหล็กดูดเงิน ทุกครั้งที่ใช้จ่าย ให้มองธนบัตรใบนั้นแล้วอธิษฐานว่า เงินจะกลับมาเพิ่มขึ้นอีกเท่าทวีคูณ 3. ยันเรียกทรัพย์ เช่น ยันหลวงปู่ศิลา ยันพระศรีวลี ยันพญาเต่าเรือน หรือยันนกคุ้ม เขียนด้วยมือ หรือพิมพ์ใส่กระดาษสะอาดสะอาดพับเล็กๆใส่กระเป๋าไว้ใกล้เงิน ขอให้ระลึกถึงครูบาอาจารย์ทุกครั้งที่หยิบจับ 4. รูปหรือสัญลักษณ์ของเทพเจ้า เช่น เทพเจ้าไฉซิงเอียะ เจ้าแม่กวนอิม พระพิฆเนศ หรือพระแม่ลักษมี ท่านใดที่นับถือให้พกรูปภาพเล็กๆติดไว้เสมอ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้เราตั้งมั่นอยู่ในความขยัน ประหยัด และศรัทธา 5. เมล็ดข้าวสาร9เมล็ด หรือเศษดินจากวัด ข้าวเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ ดินคือฐานแห่งชีวิต เมื่อเราพกสิ่งเหล่านี้ไว้ เปรียบเหมือนมีพื้นฐานมั่นคง พร้อมงอกเงยในชีวิต และเป็นเคล็ดว่า มีข้าว มีที่ ไม่อดตาย 6. ใบไม้แห่งโชคลาภ เช่น ใบไม้มงคลแห้งจากต้นวาสนา ต้นเงินไหลมา ต้นกวักมรกต พับเล็กๆใส่ถุงพลาสติกใส แอบไว้ในกระเป๋า พืชเหล่านี้มีพลังชีวิต เมื่ออยู่กับเราจะเสริมการงอกเงยและเงินไม่ขาดมือ 7. เหรียญศักดิ์สิทธิ์ เช่น เหรียญหลวงปู่ศิลา เหรียญหลวงพ่อเงิน เหรียญพระอุปคุต หรือเหรียญกระสาบเก่าที่มีอายุยาวนาน เชื่อว่าช่วยเก็บเงินอยู่ แต่ต้องพกแบบไม่ปะปนกับเหรียญใช้ทั่วไป 8. กระดาษจารึกคำอธิษฐาน เขียนคำว่า ฉันมีเงินใช้ไม่ขาดมือ เงินทองไหลมาเทมาอย่างง่ายดาย ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง พับเก็บไว้เหมือนเข็มทิศจิต ช่วยเปลี่ยนคลื่นความคิดให้ดึงดูดโชคลาภ 9. เบี้ยแก้ หรือเครื่องรางสายเมตตาค้าขาย เบี้ยแก้ที่ปลุกเสกโดยพระเกจิสายเมตตามหานิยม เช่น หลวงปู่ศิลา หลวงปู่เพิ่ม หลวงปู่หลิว จะช่วยแก้อาถรรพ์ แก้คนติดขัด ดึงลูกค้า ดึงงาน ดึงเงิน พกไว้ไม่หนัก แต่เสริมพลังได้มหาศาล เคล็ดลับเสริมพลังกระเป๋าสตางค์ มันจัดระเบียบกระเป๋าให้สะอาด ไม่มีบิลหนี้ ไม่มีเศษกระดาษรกๆ ทุกครั้งที่ใช้จ่าย ให้ขอบคุณเงินว่า ขอบคุณนะ ที่อยู่กับฉัน ฉันใช้เธอด้วยความรัก อย่าใส่สิ่งของแตกหัก สิ่งมีคม หรือซองสีหม่นหมองในกระเป๋า หมั่นสวดคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ สั้นๆทุกวัน วันพระหรือวันเกิดของเรา ให้ล้างกระเป๋าสตางค์ด้วยแอลกอฮอล์อ่อน แล้วนำไปวางตากแสงแดดเบาๆ เพื่อชาร์จพลัง ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ การพกของมงคลไว้ในกระเป๋าสตางค์นั้น แท้ที่จริงแล้ว ไม่ได้อยู่ที่ตัววัตถุเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่จิตของเราที่เปลี่ยนจากความกังวลเป็นความมั่นใจ จากความจนเป็นความพอ จากความไม่เชื่อเป็นศรัทธา เมื่อใจเราเปลี่ยน พลังในชีวิตก็จะเปลี่ยน และเมื่อเราคิดดี ทำดี ใช้จ่ายอย่างมีสติ พลังแห่งเงินทองจะไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายแน่นอนครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เครื่องรางลวงตา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธา ที่ย้ำเตือนให้เราเชื่อมั่นในพลังดีของตัวเอง สิ่งของเล็กๆ ที่ใครบางคนพกไว้ในกระเป๋าสตางค์อาจดูธรรมดา แต่แท้จริงแล้ว คือของศักดิ์สิทธิ์ที่หล่อหลอมด้วยพลังใจ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง หากเนื้อหานี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ส่งต่อบุญให้คนที่คุณรัก และกดติดตาม ธรรมะสร้างสุข เพื่อรับแรงบันดาลใจและธรรมะดีๆ ได้ทุกวันนะครับ ขอให้ทุกท่านพกสิ่งดีๆ ไว้ในใจ และในกระเป๋าสตางค์ ร่ำรวย เฮงๆ ปังๆ ทุกวัน สาธุ